สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเนาะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม มาแล้วค่ะ คุยกันก่อนนอน เป็นอย่างไรบ้างวันอาทิตย์ มักจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันนี้ทำอะไรกันบ้าง นอกจากการไปเที่ยวตามที่ต่างๆแล้ว กับการเผชิญอากาศอันแสนจะร้อนของเมืองไทย ตามหัวข้อเลยค่ะ คุยกันก่อนนอน คุยกันเบาๆ คุยกันสบายๆ แต่ว่าก็จะเป็นการอัปเดตข่าวสินค้าไทยบุกตลาดอเมริกา เป็นการสร้างช่องทางเพิ่มรายได้ เพิ่มอาชีพ เพิ่มโอกาสสำหรับคนที่อาจจะมีแนวทางการตลาด เอ้ย แนวทางผลิตภัณฑ์อยู่แล้ว หรือว่าใครที่ยัง เอ๊ะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ก่อนเกษียณไม่รู้จะทำอะไรดี หรือว่าวางแผนไว้เพื่อการเกษียณที่เร็วขึ้น ไม่อยากจะทำงานประจำแล้ว แต่ว่า เอ๊ะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอาชีพอะไรเนาะ อาชีพอะไรที่มีโอกาส มีอนาคต ทำไปแล้วเนี่ย มีตลาดรองรับแน่นอนค่ะ สินค้าอาหารเนาะ ประเทศของเราประกาศเอาไว้แล้ว ประกาศก้องเลยว่าเป็นครัวของโลก ย่อมจะต้องมีการส่งออกสินค้าอาหาร ย่อมจะต้องเป็นจุดหมายปลายทางของผลิตภัณฑ์อาหารแน่นอน เราก็ขอต้อนรับเลยค่ะ ขอต้อนรับน้องใหม่ บริสุทธิ์ก็คือเข้า หมายความว่า สินค้านะคะ บุกเข้าไปตลาดอเมริกาน้องใหม่คนล่าสุดเลยค่ะ ที่เขาอนุญาตให้ไปจำหน่ายที่อเมริกานั่นก็คือส้มโอไทยนั่นเอง ขอแสดงความยินดีด้วย แต่เอาจริงนะ ส้มโอนี่คือส่งออกไปจีนแบบเยอะมาก แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้ไปอเมริกา แน่นอนค่ะว่าอาจจะเกิดจากเนาะ โรคแมลงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีเยอะนะ ข้ามน้ำข้ามทะเลไปก็เนาะ เขาก็คงกลัวแหละว่า เอ้ย เธอจะเอาโรคระบาดจากบ้านเธอมาระบาดที่บ้านฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันก็เป็นการที่เขาควบคุมเข้มงวด ปกป้องพิทักษ์ผลประโยชน์ของประเทศเขา ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ว่ากัน แต่ว่าในเมื่อคุณเปิดโอกาสให้เราแล้ว เราก็ยินดีค่ะ ยินดีกับน้องส้มโอที่จะข้ามน้ำข้ามทะเล บุกป่าฝ่าดงไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นอะไรที่น่ายินดีสำหรับคนปลูกส้มโอ กับคนที่ว่า เอ๊ะ จะไปทำอะไรดีนะ วางแผนตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ เริ่มทำงานก็วางแผนเก็บเงินซื้อสวนแล้วก็ลองปลูกดู ระหว่างนี้ก็ไปศึกษาหาความรู้ตามที่ต่างๆ อันนี้ก็คือว่าจะมาอัปเดตให้ฟัง แต่ก่อนหน้านี้มีพี่พี่เจ็ดคน อ่ะ ไม่ใช่คนแค่ทั้งเจ็ดค่ะ ก็คือมะม่วงลำไยลิ้นจี่มังคุดเงาะสับปะรดแก้วมังกรที่มีโอกาสเข้าไปในตลาดสหรัฐอเมริกาได้แล้ว แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ลิ้นจี่นี่ออกมาจากสวนแค่มาจากทางไหนอะ เชียงใหม่หรือเปล่าไม่รู้ เชียงใหม่เชียงราย มากรุงเทพไม่กี่วันก็แบบเปลือกกรอบไปแล้ว ไม่อยากจะคิดว่าไปอเมริกาได้จะได ไม่พอพอค่ะ เงาะเนี่ยจากระยอง จากจันทร์ จากชุมพรมากรุงเทพ ไม่นานโถแม่เอ้ย แบบเหี่ยวไปแล้วอะ แล้วก็คิดดู เอ๊ะ เราจะไปอเมริกายังไงเนาะ อะไรเงี้ย เนาะ ก็ ก็ยัง <chuckles> ก็ยัง เอ๊ะ เขา เขาเปิดโอกาสให้เราสิ่งที่เราสามารถส่งไปเนี่ย อืม ยังไงกัน แต่ก็ดีค่ะ ก็เปิดโอกาสดีค่ะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เราจะมาเรื่องมากไม่ได้ค่ะ เพราะตอนนี้เนี่ยลูกค้าคือพระเจ้าค่ะ และอีกอันหนึ่งคือแก้วมังกร เราเนี่ยก็ไม่ได้เป็นผู้ผลิต เขาเรียกอะไรนะ ผู้ผลิตที่เป็นรายใหญ่ๆของแก้วมังกร เท่าที่ทราบเนี่ย มีการนำเข้าจากเวียดนามเนี่ยเยอะมาก แล้วก็คิดว่าแก้วมังกรที่เราได้กินกินอยู่เนี่ย ก็น่าจะมาจากเพื่อนบ้านเนี่ยแหละค่ะ นะ สับปะรด เอ๊ะ สับปะรดก็ไม่แน่ใจค่ะ อาจจะเป็นรูปแบบของบริษัทโดหรือเปล่า สับปะรดกระป๋อง แต่ไม่เป็นไรค่ะ ท้ายที่สุดก็คือเรามีโอกาส เพราะฉะนั้นเราควรที่จะคว้าโอกาสอันนั้นไว้ค่ะ มาดูกันค่ะว่าส้มโอของเราเนี่ยไปอเมริกาแล้วจะเป็นอย่างไร ก็คือเราเนี่ยได้ เข้าไปในตลาดอเมริกา แต่ว่าแอบนอยนิดนึงว่าต่อจากเวียดนาม แน่เวียดนามได้ไปปี หกห้า เราน่าจะได้ไปประมาณอาจจะปี หกหก ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าจำผิดก็ขออภัย แต่เวียดนามได้เข้าไปก่อนค่ะ เคืองตรงนี้แหละว่าทำไมเนาะ อาจจะเป็นเพราะการได้รับสิทธิ์ ที่พิเศษทางด้านการค้าหรือเปล่าเนาะ เขาก็เลยได้เข้าไปก่อน แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ไป ปะฉะดะกันที่ตลาด ผู้บริโภคย่อมเป็นคนที่ตัดสินใจ แต่ว่าส้มโอไทยเนี่ยนะคะ แน่นอนค่ะ นางเอกนะมาสายก็ยังดีกว่าไม่มา ยังไม่มีคนรู้จักมาก อ๋อ โอเคใช่ค่ะ เพราะว่ามาไกลเด้อเนาะ คนที่อเมริกัน ชาวอเมริกันก็จะคุ้นเคยกับเกรปฟรุตมากกว่า ตอนแรกนะก็คือเคยเห็นนะ ก็สงสัยว่าอันนี้มันส้มโอหรือเปล่า หรือไม่แน่ใจ ก็คือว่าเดี๋ยวไปดูกันก่อนค่ะ เขาบอกว่ามาค่ะ ส้มโอไทยเนี่ยมีราคาสูงกว่าแน่นอนค่ะ มาไกลกว่าเนาะ ส้มโอก็สูง แต่ว่าอย่าลืมค่ะว่าของเราเนี่ยอร่อย อร่อยมาก อาจจะเป็นเพราะว่าพูดจากคนไทยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังว่าลูกค้าว่าจะใดเมื่อได้ชิมส้มโอจากประเทศไทย แน่นอนค่ะ คู่แข่งหลักก็จะมาจากเวียดนาม ราคาถูกกว่า และมีโอกาสเติบโตมากกว่า เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ก็บอกว่าเออนะ มันบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปเนาะ ค่าใช้จ่ายมันก็สูงเนาะ ส้มโอของเราก็ปลูกแล้วก็อืม ก็เข้าใจนะคะว่าเป็นอย่างนั้น เขาบอกว่าเกรปฟรุตเนี่ยค่ะ เขามีการสันนิษฐานว่า อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะคะว่าอาจจะมีการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างส้มโอโพเมโลกับส้มหวาน เขาก็เลยกลับไปดูค่ะ แหล่งข้อมูลขนาดใหญ่ก็บอกว่า เอ๊ะเนี่ย น่าจะมาอยู่แถว กลุ่มทะเลคาริบเบียน แถวประเทศบาเบโดส อยู่ตรงไหนก็ไม่แน่ใจ แต่แถน่าจะอยู่แถวคาริบเบียนนั่นแหละค่ะ เขาบอกว่า เอ๊ะ น่าจะมาจากทางนั้น บางคนก็บอกว่าเกษตรกรเนี่ยเป็นผู้ผสมพันธุ์หรือเปล่า หรือบางทีเนี่ยอาจจะมาจากธรรมชาติ ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันเกิดขึ้นมาแล้ว เมื่อประมาณช่วงศตวรรษที่ สิบหก หรือ สิบเจ็ด เนี่ยแหละค่ะ บางคนเขาก็บอกว่าคนที่ค้นพบเนี่ยเป็นนักพฤกษศาสตร์ชาวอังกฤษ บางคนก็บอกว่าเป็นบาทหลวงชาวฝรั่งเศส แต่ไม่เป็นไรค่ะ เกิดแถวนั้น แล้วก็มีคนค้นพบเนี่ย ก็เลยมีการเพาะปลูกแล้วก็ส่งไปที่อเมริกา เกรปฟรุตนั้นกลม ส่วนส้มโอนั้นเป็นทรงหยดน้ำ เออเนาะ เขาก็สังเกตดี เราก็เพิ่งสังเกตค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยกินอย่างเดียว เป็นรูปทรงหยดน้ำ เพราะหัวจุ๊บจะเป็นหยดน้ำ สีเปลือกเกรปฟรุตเนี่ยสีเหลืองออกส้มของเราเนี่ย เขียวๆเนาะ เขียวๆพอแก่ไปก็จะเหลือง สีเนื้อคือส้มแดงของเรามีทั้งสีขาวอมทอง สีชมพูแล้วก็สีแดงเข้มคือทับทิมสยามของเรานั่นเอง รสชาติกินขาดไม่ต้องพูดถึงค่ะ เกรปฟรุตเปรี้ยวขม ส่วนส้มโอนั้นเปรี้ยวอมหวานหรือหวานอมเปรี้ยวแล้วแต่ว่าใครจะมาเฉดไหนที่พูดเนี่ยเคยแต่เห็นไม่เคยกินนะคะ อันนี้คือลักษณะภายนอกเนาะ มาดูค่ะ มาแอบดูคู่แข่งกัน เขาบอกไทยเนี่ย แน่นอนค่ะ จุดอ่อนคือราคาที่สูงกว่า และเป็นน้องใหม่เข้าไปในตลาด เพราะฉะนั้นแบรนด์ก็ยังไม่แข็งแกร่งค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นตัวแม่จากอีกประเทศหนึ่งมา คือประเทศไทยนั่นเอง แต่เมื่อเราไปตลาดใหม่ เราต้องไปต่อแถวนับหนึ่งใหม่ค่ะ รสชาตินั้นดี ราคาปานกลาง แต่บางคนก็ว่าแพงค่ะ อ่ะ ก็แล้วแต่เนอะ แล้วแต่การทำตลาดของทางผู้ค้าปลีกปลายทาง คู่แข่งที่สองจากแอฟริกาใต้ค่ะ รสชาติไม่หวานฉ่ำเท่าไทย กลิ่นก็ไม่หอม แต่ราคาถูกกว่า อืม นะ นะ เขาก็ได้นำไปละหนึ่ง เรื่องราคาถูกเนี่ย ตอนนี้สินค้าราคาถูกได้รับความนิยมค่ะ มาค่ะ คู่แข่งที่หายใจรดต้นคอคือเวียดนาม รสชาติก็ไม่หวานฉ่ำเท่าของไทย ราคาก็ถูกกว่า แบรนด์ก็ยังไม่แข็งแกร่ง ก็แน่นอนค่ะ เพิ่งได้เข้าไปเมื่อช่วงปี หกห้า พอๆกัน ราคา อีกคนนึงค่ะ อื้อหือ คนนี้เราน่าจะเสียเปรียบเยอะค่ะ มาจากเม็กซิโก ราคาถูก อ๋อเนาะ เขาก็ใกล้กันนะ เหมือนเพื่อนบ้านอ่ะ อืม อันนี้ก็ต้องยกให้เขานะคะ และที่สำคัญคือจากประเทศอิสราเอล อันนี้เนี่ย ราคาสูง มีแบรนด์ที่แข็งแกร่ง รสชาติดี อันนี้ก็คือมาทางเป็นแบบพรีเมียมหน่อย นั่นแหละค่ะ ห้า สี่ห้า คนนี่แหละค่ะ ก็จะต้องแข่งกันในตลาดสหรัฐอเมริกาที่มีผู้บริโภคประมาณ สองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านคน ตลาดที่ใหญ่มากๆ ขออภัยค่ะ ไอสอง ไอสองที แน่นอนค่ะว่าตลาดใหญ่อย่างนั้น แล้วเราจะทำยังไงดู จะทำยังไงดู ไม่ใช่ค่ะ จะทำยังไงดี พูดเหมือนประหนึ่งว่าตัวเองเนี่ยนั่งเรือ เอ้ย ไม่ใช่ นั่งไปกับส้มโอเลย ไม่ใช่ค่ะ เพียงแต่ว่าอยากให้ประเทศเราเนี่ยมีการส่งออกไปยังต่างประเทศเนี่ย อย่างส้มโอเนี่ยก็ส่งไปจีนเยอะเนาะ เราจะพึ่งตลาดเดียวไม่ได้ แล้วถ้าเกิดตลาดนั้นเกิดไม่ดีขึ้นมา เพราะตอนนี้ประเทศจีนก็จะมีปัญหาในหลายๆอย่างตามสื่อแต่ละแห่งที่เขาออกมาเนาะ ถ้าเกิดเขาไม่ซื้อของเราก็แย่เลย ใช่ไหมคะ เหมือนทุเรียนเนาะ ทุเรียนก็มีตลาดหลักตลาดเดียวอย่างที่จีน บอกเอ้ย เห็นว่าตอนนี้ใช่ไหมคะ ที่สามเหลี่ยมทองคำมีการทำอะไรนะ ทำภูเขาอะ ทำภูเขาให้เป็นที่ปลูกทุเรียน บอกโอ้โห ใหญ่มากเลยทำภูเขา แต่ไม่รู้ว่านี่ข่าวยังไงคะ จริงเท็จอย่างไรเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในวงการเนี่ยช่วย ช่วย ช่วยเมนด้วยละกันว่า เอ้ยเนี่ย จริงนะ เขาปลูกที่สามเหลี่ยมทองคำแล้ว อะไรอย่างเงี้ยไง บอกโอ้โห แล้วเราล่ะคะ อยู่ด้านล่างเนี่ย อืม จะยังไงดีเนี่ย คู่แข่งมาถึงรถต้นคอแล้วค่ะ หายใจรถต้นคอ เขาบอกเวียดนามเนี่ย ราคาส่งออกไปเนี่ยประมาณกิโลละ สามสิบแปด บาท ราคานี้ของไทยสู้ไหวหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าไหนจะค่าส้มโอเนาะ แล้วก็ค่าขนส่งไปด้วยก็ต้องบวกไปด้วย ค่าก็ต้องไปตรวจสอบทางด้านสุขอนามัย ใบเอกสารอะไรต่างๆ ค่าประกันภัย และกว่าที่จะกระจายไปอีก น่าจะไม่ราคาเปิดไปเกือบร้อยแล้วเหรอคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ยังต้องแก้ไขปัญหากันต่อไป ไปแอบส่องกันดีกว่าว่าถ้าสมมติว่าเหมือนคนไทยค่ะ คนไทยไปต่างประเทศอะ ได้เห็นปลาร้ายี่ห้อไหม ปลาร้าพิมรี่พาย ปลาร้า ไม่ใช่พูดผิดค่ะ ปลาร้าแม่บุญล้ำอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะอุดหนุนใช่ไหมคะ ก่อนที่จะไปอุดหนุนปลาร้าจากทางเวียดนาม หรือน้ำปลาที่เป็นรสน้ำปลาปลาหมึกอะ เราก็จะซื้อก่อน ไปค่ะ ไปดูอีกปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้สินค้าส้มโอของเราเนี่ยไปเป็นดาวรุ่งที่ประเทศอเมริกาหรือเปล่า นั่นก็คือปัจจัยด้านประชากร ไปส่องแอบส่องดูค่ะว่าชาวเวียดนามเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมีประชากรอยู่เท่าไหร่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเนาะเหมือนกับไทยอุดหนุนไทยเนาะเวียดนามอุดหนุนเวียดนาม เขาบอกว่าชาวเวียดนามเนี่ยไปอยู่ประเทศอเมริกาเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน โอ้โห เยอะมากเลยนะ แต่คนไทยค่ะในปี หกหก เนี่ยประมาณ สามแสน คน แต่เอาเข้าจริงนะ น่าจะมากกว่านั้นไหม คือยังไงถ้าสมมติว่าเราอ้างอิงจากตัวเลขที่เป็นทางการที่น่าเชื่อถืออยู่อย่างเงี้ย โอ้โห ห่างกันเท่าไหร่เนี่ย เพราะฉะนั้นส้มโอเวียดนามเนี่ยก็ต้องมีโอกาสขายได้มากกว่า แต่เราก็ต้องขอให้ชาวเวียดนามมาเปลี่ยนใจมากินส้มโอไทยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ปี หกเจ็ด ชาวเวียดนาม หนึ่งจุดแปด ล้านคน ป้า เพิ่มเป็นแสนเลยเหรอ คนไทยก็ยังเพิ่มค่ะ แต่เพิ่มไม่เยอะเท่า ยังไงก็ต้องเอาใจช่วยค่ะ ว่าให้ส้มโอไทยเนี่ยขายดี แล้วก็เบื้องต้นของนั้นจะขายดีไม่ดีเนี่ย คนในประเทศนั้นต้องอุดหนุนก่อนค่ะ ก่อนที่ฝรั่งที่เขาไม่รู้จักเขาจะกิน ฝรั่งเขาก็ต้องรู้จักแต่เกรปฟรุตใช่ไหมคะ รสชาติก็จะแบบว่าสู้ของเราไม่ได้ แต่ลูกเขาน่าจะเล็กกว่า แล้วก็ราคาเนี่ยจะเข้าถึงได้ง่ายมากกว่า ไม่เป็นไรค่ะ ในเชิงประชากรเราอาจจะแพ้เขา แต่เราต้องไปดูว่าความคิดเห็นของลูกค้าที่มีต่อส้มโอไทย คนอเมริกันที่ได้ลองรับประทานส้มโอไทยแล้วเป็นอย่างไรบ้าง แน่นอนค่ะ ส้มโอไทย ร้อยทั้งร้อยคนบอกว่า อื้อหือ very delicious อร่อยมากๆเลย มีความหวานอมเปรี้ยว แล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัว แต่นี่คือโดยส่วนตัวนะ คิดว่ามันมีกลิ่นหรือว่าจมูกเราไม่ดีก็ไม่รู้ แต่รู้ว่าหน้านี้นะ เพิ่งกินมาอร่อยมากๆ ส้มโอหน้าแล้งคือแบบว่ามันหวาน มันกลมกล่อม มันอมเปรี้ยว ได้กินอากาศร้อนๆ แล้วก็สดชื่น สดชื่น สดชื่น เหมือนเออสดชื่นนะคะ แน่นอนค่ะ ใครได้กินก็ต้องว่ามันอร่อยเนาะ ยิ่งกว่าที่จากเมืองไทยเนี่ยไปอเมริกามันก็ลืมต้นไปเลยค่ะ น่าจะลืมไปหมดทั้งต้นทั้งสวนเลยค่ะ เพราะว่ามันจะ น่าจะใช้ระยะเวลานานพอสมควร กว่าจะข้ามน้ำข้ามทะเล ผ่า พูดผิดค่ะ ผ่านพิธีการทางด้านศุลกากรไปที่อเมริกา จนกว่าจะถึงหน้าร้าน ร้านเอเชีย ร้านอาหาร หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ ส้มโอไทยก็คือคุณภาพดีเปลือกหนาเนื้อเยอะค่ะ แต่ก็อย่างว่าค่ะ ราคาสูง อันเนี้ย เอฟ ซี เนี่ยที่เคยอยู่ พูดผิดค่ะ ถ้ามี เอฟ ซี อยู่ที่อเมริกาเนี่ย เคยกินหรือไม่อย่างไร แล้วก็ราคาเป็นยังไงเนี่ย เม้นบอกได้นะคะ เพราะว่าอเมริกาก็ไม่เคยไปเหมือนกันค่ะ แน่นอนค่ะ ก็ต้องมีเนาะ มีทั้งคนชอบ มีคนไม่ชอบ ไปใหม่ๆไม่เป็นไรค่ะ ไม่ชอบ เดี๋ยววันหลังก็ชอบเอง เหมือนอาหารไทยค่ะ ต้มยำกุ้ง อ๋อ ฝรั่งว่าเผ็ด แต่เดี๋ยวนี้เป็นไงคะ เป็นเมนูที่ยอดฮิต ฮิตติดลม ต้มยำกุ้ง ผัดไทยอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลย ไปดูความคิดเห็นของคนอเมริกันที่มีต่อส้มโอเวียดนาม เขาก็บอกว่าอร่อยดีราคาถูกหาซื้อง่ายด้วย อืม อันนี้ก็คือได้ใจไปเต็มๆ คือก็อร่อยเหมือนกันเนาะ ราคาก็ถูกดีแล้วก็หาซื้อง่าย ตายละ <chuckles> เหมือนกับจะแพ้หลายประตูแล้วนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ในเมื่อเขาให้โอกาส เราก็ยังต้องสู้ต่อไป น่าจะมีเวทีหนึ่งต้องเป็นของเรา หรือว่ายังไงดีคะ ถ้าเป็นเพื่อนๆเนี่ย ระหว่างส่งไปอเมริกาไปทำตลาดที่อเมริกา หรือว่าจะยังส่งไปเพื่อนบ้านเหมือนเดิม คือปกติแล้วเนี่ย ส้มโอไทยเนี่ยก็มีการส่งออกไปต่างประเทศอยู่เนาะ หลักๆก็คือจีน เวียดนาม แล้วก็ยุโรปเนาะ ญี่ปุ่นอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เฮ้อ ถึงวันนี้ก็คือรสชาติถึงแม้ว่าจะดีกว่า แต่ราคาเนี่ยก็แพงกว่า แล้วยังไงล่ะ ลูกค้าก็ยังไม่รู้จัก ของเดิมก็มีอยู่แล้ว คือพูดง่ายๆว่าเจ้าตลาดเกรปฟรุตเขาก็มีอยู่แล้ว แล้วเราเราจะไปอยู่ตรงไหนยังไงดีเนี่ย ไปก็ไกลมากเลย หรือจะแบบว่าต้องค้าขายกับคนจีนเหมือนเดิม คือหมายความว่าไม่ใช่คนจีนไม่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าในฐานะที่เป็นผู้ขายเนอะ ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี เนี่ย เป็นผู้ขาย เป็นคนขายของไปขายกาแฟขายอะไรอะ ขายก๋วยเตี๋ยว ขายก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆเนี่ยเนาะ เราก็อยากได้ลูก ลูกค้าที่มันหลากหลายเนาะ การพึ่งพาลูกค้าแต่เจ้าเดียวหรือเจ้าคนนี้ซื้อเป็นหลักเนี่ย แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดเขาเปลี่ยนไปเลยเนี่ย เขาไม่มาหรือเขาเลิกธุรกิจไปเนี่ย เราแย่เหมือนกัน เขาบอกว่าลูกค้ารายใหญ่อะ คนจีน พูดผิดค่ะ ประเทศจีนซื้อส้มโอนำเข้าส้มโอจากไทยเนี่ย ก็ประมาณ ปีหนึ่งน่าจะประมาณ สองหมื่น ตัน เยอะมากๆเลย <chuckles> คือเท่าที่ทราบประเทศเขาก็ผลิตเนาะ เรื่องนำเข้าไปอีก แสดงว่าความมั่นคงทางด้านอาหารเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆเลย ที่ แต่ละประเทศแต่ละรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะต้องจัดสรรจัดหาอาหารที่ดีมีคุณภาพเนี่ยเข้าไปเพื่อให้ประชาชนเขามีกินมีใช้เนาะ นอกจากมีกินมีใช้แล้วก็ยังใช้ในเพื่อทำการธุรกิจเนาะ ซื้อมาขายไปอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอยู่ในแวดวงอาหารเนี่ยน่าจะหรือว่าอยู่ในแวดวงสินค้าที่จำเป็นพื้นฐานในปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ทำให้เรารอดเนาะ ไม่ว่าจะคน เอฟ ซี ฟังเนี่ยไม่ว่าจะ เอ่อ กำลังมองหาธุรกิจหรือว่ากำลังจะเอ๊ะเกษียณไปเนาะ จะทำผลไม้จะศึกษาผลไม้อะไรดี ส้มโอเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง อันนี้แชร์ประสบการณ์โดยส่วนตัวเคยไปกินส้มโอที่สวนอาจารย์สมทรงที่ จังหวัดสมุทรสงคราม อัมพวา บอกเลยว่า สวนอาจารย์เขาเป็นสวนส้มโอ แล้วก็มีโฮมสเตย์ วันนั้นไปก็พอดีกับมีฝรั่งไปพัก โอ้โห ฝรั่งนี่ชอบมาก กินกันใหญ่ คือเราเป็นครั้งแรกที่ได้กินส้มโอแบบนั้น คืออร่อยมากๆเลย ไม่เคยกินส้มโออะไรที่มันอร่อยมากขนาดนั้น อาจารย์เขาก็บอกว่าอาจารย์ก็ใช้ขี้แดดนาเกลือเนาะ ทำให้มันมีรสชาติที่ดี แล้วก็ตรงนั้นน่ะก็จะเป็นสามน้ำใช่ไหมคะ มีลักษณะของสามน้ำใช่ไหมคะ น้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อย ว่าน้ำเค็มกับน้ำกร่อยมันเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ พอน้ำขึ้นน้ำลงก็มีการพัดพาตะกอนมีแร่ธาตุอะไรต่างๆ พร้อมกับเทคโนโลยีการบำรุงต้นบำรุงผลบำรุงดินอะไรเงี้ยค่ะ หลายๆอย่าง อย่างที่บอกว่าคือมันอร่อยมากๆจนประทับใจจริงๆอ่ะเป็นผลไม้ที่มีศักยภาพมากๆในการส่งออก อยากให้ส่งเสริมกันเยอะๆค่ะ เราก็จะได้มีเงินเข้าประเทศโดยเฉพาะตอนนี้ค่ะ สามสิบเจ็ดบาทต่อหนึ่งดอลลาร์ มาค่ะ กำลังจะ ใกล้เวลาที่จะไปนอนแล้ว มาก่อน เขาเรียกอะไรนะ ก่อนจะจากกันมาฟังเรื่องเล่าของส้มโอว่าทำไม ทำไมเนี่ย ส้มโอถึง เขาเรียกอะไรนะ คนจีนถึงได้แบบว่ามีการซื้อไปใช้ซื้อไป ไม่ว่าจะเป็นไปกินโดยตรงหรือว่าไปใช้เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม เพราะว่าคำว่าส้มโอก็คือเนาะ มี ในภาษาจีนมีการออกเสียงคล้ายกับคำว่าโชคดี อย่างนี้เราสาม คำถามคือเราสามารถที่จะเปลี่ยนผลไม้ทุกอย่าง ให้ ให้พ้องเสียงกับคำว่าโชคดีได้ไหม เราจะได้มีโอกาสขายได้เยอะๆ ส้มโอผลใหญ่กลม เปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์ งั้นก็แสดงว่าต้องซื้อทุเรียนผลใหญ่ๆเหมือนกัน <chuckles> จะได้มีความอุดมสมบูรณ์เนาะ สีของส้มโอ เปรียบเสมือนทองคำสื่อถึงความร่ำรวยเนาะ ส้มโอเวลาตอนแรกก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง อ่า แล้วเปิดเข้ามาข้างใน พูดผิดค่ะ ปอกเปลือกด้านในก็จะเห็นเป็นเนื้อส้มโอที่เป็นสีทองอร่าม สวยงามร่ำรวยเหมือนทองคำ อื้อหือ ไปอีก แล้วรสหวานฉ่ำของส้มโอก็คือเป็นความสุข แล้วก็ลักษณะของส้มโอกลมเกลี้ยง เปรียบเสมือนความสามัคคี แม่เจ้า <chuckles> มีคน คนรู้จักเปรียบเทียบ แล้วก็ให้เห็นภาพเนาะ คนจีนนี่คือต้องยอมรับเลยว่าเป็นแบบสามารถที่จะมีความเชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆ แล้วก็ให้เรารู้สึกว่าแบบ อื้อหือ ใจฟู อยากจะวิ่งไปซื้อส้มโอมาทันที เอาล่ะค่ะ นั่นแหละค่ะ โอกาสของส้มโอในตลาดต่างประเทศ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะนะ เอ๊ะ มองหาสินค้าว่า เออ ตอนนี้เหมือนกับว่าเราอยู่ในแวดวงเกษตร หรือเราก็อยากที่จะซื้อที่ดินซื้ออะไรต่างๆเนี่ย เพาะปลูกเผื่อที่จะมีโอกาสในการส่งออกเนาะ เราส่งออกได้ เราไม่สามารถส่งออกเองได้เนาะ ก็อาจจะมีคนที่เป็นพ่อค้าคนกลางเนี่ย เข้ามาดีล เข้ามาซื้อ เข้ามาติดต่อได้ เพราะเดี๋ยวนี้เนาะ การติดต่อสื่อสารหรือการโปรโมทร้านค้าโปรโมทสวนโปรโมทธุรกิจของเราต่างๆเนี่ยมันง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะ เดิมเนี่ย อื้อหือ ทีมเสาะหาทีมสรรหาสินค้าเนี่ย เขาก็จะต้องบินมาประเทศไทย มาถามแต่ละจังหวัดถามแต่ละกระทรวงว่าเออจะไปซื้อของจะไปซื้อทุเรียนจะไปซื้อส้มโอ จะไปซื้อขมิ้น จะไปซื้อไผ่ไปที่ไหนเดี๋ยวนี้มันง่ายมากยิ่งขึ้น แน่นอนค่ะ ข้อมูลเหล่านี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ใช้ในการตัดสินใจจะทำ แต่ก่อนที่จะลงมือทำก็ต้องศึกษาตลาด ศึกษาเทคโนโลยี ศึกษาว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงถึงจะแบบ เออ เนาะ เรื่องการเงินทำลงทุนไปอะไรยังไง แล้วจะต้องใช้เงินยังไง ก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนการลงทุน เพราะทุกทุกการลงทุนมีความเสี่ยง โอเคค่ะ คุยกันเบาๆมากเลยวันนี้ เรื่องส้มโอ โอกาสทอง โอกาสร่ำรวย โอกาสอุดมสมบูรณ์ ในตลาดอเมริกา ในตลาดใหม่ๆ หวังว่าเพื่อนๆจะนำข้อมูล <coughs> ขออภัย จะไอ <chuckles> หวังว่าเพื่อนๆน่ะน่าจะได้ประโยชน์จากการอัปเดตข่าวแล้วก็นำข้อมูลไปแชร์ให้กับคนที่รู้จักหรือคนที่อยากจะแบบเอออยากจะลงทุนแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะลงทุนทำอะไรยังไงดี การลงทุนในเรื่องของการผลิตผลไม้หรือว่าการเป็นเจ้าของแบรนด์เป็นเจ้าของสวนผลไม้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ แต่ต้องมีการศึกษาให้ดีก่อนลงมือตัดสินใจลงทุน โอเคค่ะ งั้นคืนนี้ตายแล้วมาเร็วไปเร็วมาก พูดอย่างว่อง งั้นคืนนี้สี่ทุ่มแล้ว ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีกับการทำมาหากิน การสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ อ๋อ ลืมไปเลย ช่องเราจะต้องมีแนวทางเนาะ อือหือ โอ้ย แบตเตอรี่เป็นอีหยัง นั่นแหละค่ะ อาบน้ำอุ่นเนาะ แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ต้องทิ้งค่ะ วันนี้คุณมีที่จะทิ้งขยะอะไรหรือยังเนาะ ขยะเล็กๆน้อยๆ ขยะตามห้องฝุ่นอะไรต่างๆ อาบน้ำอุ่นเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยคลาย สวดมนต์หรืออะไรตามศาสนาของแต่ละแต่ละคนไปเลย แล้วก็เหยียดร่างกาย แล้วก็เข้านอน เพื่อให้การนอนเนี่ยเป็นการซ่อมแซมร่างกาย เป็นการผ่อนคลายร่างกาย เพื่อที่จะตื่นมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำงานดีถึงแม้ว่าวันนี้เราเป็นลูกจ้างเขา เราก็จะได้ทำงานได้อย่างเต็มที่ เต็มที่ เต็มกำลัง เต็มความสามารถที่เขาจ้างเรา เราก็ถือว่าเออนะ ได้เหมือนกับตอบแทนเจ้านายเนอะ ที่เขาให้โอกาสมีเรามีงานทำอะไรต่างๆ หรือถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจ ก็จะได้มีพลังมีสมาธิในการทำงานในวันพรุ่งนี้ น้องแดงน้องฟ้าขอลาไปก่อนนะเจ้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ